เขาถามว่าอร่อยไหม เออขี้มูกมาแล้วค่ะ วันนี้มีไลฟ์หนึ่งทุ่มนะคะ วันนี้น้องหลินมีไลฟ์นะคะ วันฮาโลวีนหนึ่งทุ่ม
แม่
เดี๋ยวถามให้นะคะ ไม่รู้ว่าวันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่แหละค่ะ
แกจะมาแล้ว
อืม เอากินหมูค่ะกินหมูเออ อ้วน ท้องไม่เสียแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนแบบ จะเป็นหวัด เป็นขี้มูกเพราะว่าวันก่อนที่ทา ตัวเหลืองอ่ะ อาบน้ำกันนานไป แล้วแบบนางคงแบบน้ำแบบต้องถูหลายรอบไงก็คงเป็นฟุดฟัดฟุดฟัด คุณจริยาเอาไว้ลุ้นนะ เอาไว้ลุ้น เอาไว้ลุ้นว่าจะมาหรือเปล่า รอดูเลยวันนี้ไลฟ์ฮาโลวีน หนึ่งทุ่ม
ไม่จะไปไหน
เอาหมูอีกไหมเอาหมูอันนี้เป็นชิ้นๆแบบนี้อีกไหม
ว่า
เอาไหมแม่สั่งให้อีก อ่ะงั้นสดน้ำซุป
เอออ่ะ
เพิ่งไลฟ์ค่ะ อร่อยไหม เพิ่งไลฟ์ค่ะ ช่องพี่เบนซ์ค่ะ อ่ะให้กินลูกชิ้นได้อีกลูกหนึ่ง
เออ
กินลูกชิ้นได้อีกลูกหนึ่ง อร่อยไหม อืมรสน้ำซุปเออเอาหมูไปด้วยเอาหมูไปด้วย คลิปหมูไปด้วย
วัว อุ้ยเจ็บ
แซ่บไหม ได้เจอต้องรอดูนะคะรอลุ้นนะคะว่าจะเจอพี่อ้ำไหม อุ๊ยคนนี้เขาถามเราอะหลินว่าคุณภูผาถามว่า พี่เป็นแม่น้องหลินเหรอ
อ่ะ
<laughs> เคี้ยวนานๆนะ เขาถามว่า แม่แม่หนูแดงเป็นแม่น้องหลินเหรอใช่ไหมอ่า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 อย่าหมูกินหมู
ว่า อ่ะ
อ่าค่อยๆเคี้ยว เออเนี่ยเยอะแยะเลยหมูเยอะแยะเลย อ่ะชีหมูเนี่ยหมูอยู่ข้างในอ่ะ อืมตุกน้ำซุปด้วยอืม เล่นบทอะไรดีวันนี้จะเล่นบทอะไรดี เออเป็นไง เอาอีกถ้วยไหมก๋วยเตี๋ยว
พอแล้วแม่
พอนะโอเคเลย วันนี้ให้กินนิดเดียวค่ะ เอาหนมถ้วยอีกนะหยิบไปหยิบหนมถ้วยเดี๋ยวแม่กินหนมถ้วยอีกคนละอัน
แม่
อืมเอาวางไว้ หมูหมดแล้วเหรอ
ตาดำอะไรพี่จะกินอะไร
อร่อยไหม
น้ำสองปากหนึ่ง
ไม่ต้องมองเขามากินของเราให้เสร็จ อร่อยไหมพอหรือยัง มีน้ำไหมน้ำหมดยัง ร้านแถวนี้แหละค่ะ เรียบด่วนนี่แหละค่ะ อ่ะกินหนมหวานก็ซดน้ำซุปด้วยเออเลิศ กินหนมหวานแล้ว <laughs> นี่ไงหมูยังมีอยู่เนี่ย เอาใส่ถุงไปกินบ้านด้วยไหมแม่ใส่ถุงให้
พอแล้ว
พอแล้วโอเค อ่ะเคี้ยวหมู เออซดน้ำซุปอ่ะ เดี๋ยวคิดเงินด้วยนะคะ
แม่กระเป๋ามาให้หน่อย
ฮะ
เป๋า
เออเอาเอาผ้าเช็ดหน้าแม่มา ผ้าเช็ดหน้าแม่ตรงผ้ากันเปื้อนอะ ผ้ากันเปื้อนแม่ เปื้อนเสื้อเปื้อนไปแล้วแต่เพิ่งเห็น
ป่ะ
เดี๋ยวสิเก็บตังค์ก่อนยังไม่ได้เก็บตังค์ ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าอ่ะบ๊ายบายแม่แม่ก่อน เดี๋ยวจะขับรถแล้วใช่พามากินแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปนอนหลับสักตื่นวันนี้จะได้มีแรงไลฟ์ บ๊ายบายนะบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด